อย่าเพิ่งเริ่มกับฉันเลยดีกว่า เราอย่าเพิ่งรักกันดีกว่า เราจะรักกันยังไง ถ้าเธอยังไม่ลืมเขา ไป
และปรัสนีข้อแรกของเราก็พร้อมอยู่แล้วเช่นกันกับคำจำกัดความที่ว่าอยากให้เธอดูแล เอาล่ะนี่คือโฉมหน้าของปรัสนีหมายเลขหนึ่งของคุณเบนและหมอแลบครับเห็นหน้าเธอคนนี้ครั้งแรกคิดว่าอายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบสอง
ตอบครั้งแรกสามสิบสองปีครับ
โอ้
ตายแล้ว
มาที่สายสืบ
เอายี่สิบเจ็ด
แอร์ขอทายแค่ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ
ยังมีความแบบว่า baby fat อยู่ ยี่สิบสอง แล้วกันครับ
หมอฤทธิ์บอกยี่สิบสองเอาล่ะโอ้โหสิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่สามสิบสองปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
เปลี่ยนครับ
กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจากสามสิบสองปีเป็น
ยี่สิบสี่ครับ
ตอบยี่สิบสี่ปีครับเปลี่ยนจากสามสิบสองมาเป็นยี่สิบสี่ปีปรัสนีหมายเลขหนึ่งครับคุณอายุยี่สิบสี่ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะครับเอาละถ้าไม่ใช่โดนหักปีละ เจ็ดพัน บาท สามแสน บาทจะเหลือเท่าไหร่ครับ
โอ้โห
โดนหักไปเจ็ดพันบาทแปลว่าคุณผิดไปปีเดียว
นี่ปีเดียว มายี่สิบห้าก็ยี่สิบสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ปุยเมฆ นภสรวิริทวิไลค่ะ
ปุยเมฆอายุ
อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
ยี่สิบห้าปี โอ้โห มาถามคำจำกัดความดีกว่าอยากให้เธอดูแลความหมายคือ
อ่าหนูเพิ่งเรียนจบหมอค่ะ
อ๋อเป็นแพทย์
เอ้า
อ่าเป็นคุณหมอ
นี่ไง keyword อยู่ตรงนี้
เออนี่ไม่ใช่เป็นแค่คุณหมอนะนี่ยังเป็นนักแสดงด้วยอ่าเล่น
ครับ อื ม
เรื่องอะไรมายังไง
ก็อ่าอยู่ที่อ่าสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี แล้วก็ Home Run Music ค่ะ ก็เล่นซีรีส์มา
อ่า แล้วบอกว่าเข้าวงการนี่มีป๋าดันด้วยนะ ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
เขาคือใคร
น้องชิมอนค่ะ
อ๋อชิมอน
ใช่ค่ะ
อ๋อทำไมอะชิมอนเขามาเห็นเราตอนไหนยังไง
คือเหมือนตอนช่วงหนูเข้าปีหนึ่งใหม่ๆอะค่ะ ก็ได้เสื้อกาวแลบมา ก็ถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วก็เอารูปไปลงใน Twitter
ครับ
แล้วเหมือนมันก็แบบเหมือนมีคนรีต่อไปเรื่อยๆแล้วชิมอนมาเห็นอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยเอาเอารูปไปให้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่แกรมมี่ดูก็เลยได้ไปอยู่ที่แกรมมี่ค่ะ
อ่า อ๋ออ่าแล้วเมื่อกี้บอกว่าอยู่ Home Run Music ด้วยแสดงว่ามีผลงานเพลงด้วยงั้นวันนี้
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
คุณหมอปุยเมฆมาอยู่ที่รายการของเรามีเพลงเพราะๆมาฝากเราไหม
ค่ะ ก็เพลงของหนูเองค่ะ
อ่าชื่อเพลง
อย่าเพิ่งเริ่มถ้ายังไม่ลืมค่ะ
อ่ะไปฟังกันเลยครับ
ฉันเห็นว่าเธอยังเก็บไว้เก็บความรักครั้งนั้นที่ผ่านไปฉันเข้าใจว่าเธอยังลืมไม่ได้เลยแม้เธอไม่เคยจะเปิดเผยแต่เหมือนเธอยังรักเขาอยู่เลยฉันรู้ดีว่าคงแทนเขาไม่ได้เลยและทุกครั้งบังเอิญที่เจอฉันก็เสียใจเธอที่ยังไม่พร้อมให้เราพักก่อนดีไหมเธออย่าเพิ่งเริ่มกับฉันเลยดีกว่าเราอย่าเพิ่งรักกันดีกว่าเราจะรักกันยังไงถ้าเธอยังไม่ลืมเขาไปเธออย่าเพิ่งเริ่มกับฉันเลยดีกว่า รอให้เธอพร้อมคงดีกว่าความรู้สึกตรงนี้ใช่ว่าฉันอยากจะเสียไปแต่คนที่เธอแค่รู้สึกดีกับคนที่รักนั้นมันต่างกันและฉันเห็นแบบนั้นก็เสียใจเธออย่าเพิ่งเริ่มเลยใจยังไม่ลืมเหมือนที่ใครเคยบอกถ้าเธออยากที่จะลืมรักเก่าเธอต้องใช้เวลาไม่ใช่ใช้ฉันเธออย่าเพิ่งเริ่มกับฉันเลยดีกว่าเราอย่าเพิ่งรักกันดีกว่าเราจะรักกันยังไงถ้าเธอยังไม่ลืมเขาไปเธออย่าเพิ่งเริ่มกับฉันเลยดีกว่า รอให้เธอพร้อมคงดีกว่าความรู้สึกตรงนี้ใช่ว่าฉันอยากจะเสียไปแต่คนที่เธอแค่รู้สึกดีกับคนที่รักนั้นมันต่างกันและฉันเห็นแบบนั้นก็เสียใจเธออย่าเพิ่งเริ่มเลยเธอยังไม่ลืมเธออย่าเพิ่งเริ่มเลยเธอยังไม่ ลืม
E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.